สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน อี พี ที่ หนึ่งศูนย์แปด ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห่างหายกันไปเดือนครึ่งนะคะ หุ้นมันลงก็เลยแบบ อืม ไม่รู้จะเล่นตัวไหนดี วันนี้กลับมาทำคลิปอีกครั้ง เพราะว่า ส่วนตัวนะคะยังตามตัวเดิมๆอยู่นะคะ ก็เล่นวนไปวนมา Master ncap อยู่ค่ะ ตัวอื่นๆก็แล้วแต่ แบบผ่านตามมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งก็มา แต่วันนี้มีตัวใหม่มานำเสนอค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูภาพเซตว่าตกลงแล้วจะไปได้เท่าไหร่ เอ บี ซี ไปดีนะคะ แนวต้านเซตก็อยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้ตี Fibo retest นะคะ เดี๋ยว X delete ออก ลองดู Fibo projection เนี่ย เอ บี เท่ากับ C ไป D ก็ใกล้เคียงนะคะ ตอนนี้ก็คือมาที่ร้อย ถ้าทะลุได้ก็ แนวเดียวกันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวต้านสำคัญนะคะสำหรับเซต อ่ะ อ่ะเดี๋ยว พันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ แนวนี้ก็อาจจะมีพักลงมาบ้างหนึ่งแนว แล้วเดี๋ยว แนวนี้นะคะ เป็นแนวที่หนึ่งร้อยก็คือ A B เท่ากับ C ไป D อันเนี้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ตะกี้นี้ ตอนนี้แต่ถ้า อาจจะย่อแล้วก็ปึ๊บ ถ้าขึ้นขึ้นต่อนะคะ แนวนี้ค่ะ หนึ่งห้า ห้าห้า เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะคะ มองไปที่หนึ่งห้าห้าห้านะคะ เป็นแนวต้านสำคัญสำหรับเซตนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ แล้ววันนี้เรามีหุ้นอะไรมานำเสนอ หาหุ้นแบบใหม่ๆมีข่าวหน่อย ก็รู้สึกว่าหุ้นเก่าๆมันก็ไม่ไหวอะ เพราะข่าวมันก็เดิมๆ เราก็รอรอการเมืองรออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ที่ วันนี้ก็นั่งดูข่าวหุ้นนะคะ ก็ได้เห็นว่า เออ อาร์ เอส ได้พันธมิตรนะคะ อาร์ เอส ทิศทางธุรกิจเพลงก็จะมี ทางตั้งบริษัท Joint Venture กับ ยู เอ็ม จี เพลงระดับโลกนะคะ ก็แล้วก็จะได้เงินมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ใน เป็นค่าลิขสิทธิ์ แล้วก็ ก็ได้เงินเงินตัวนี้ก็จะได้มาประมาณ คิว สาม คิว สาม เนี่ยถ้างบออกแล้วมีเงินแบบในงบมีเงินตัวนี้เข้ามาก็คือขายลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยค่ะ ให้ ยู เอ็ม จี ไปบริหาร โอเค ก็ถือว่ามีข่าวดี ก็เลยแล้วแล้วหุ้น ไอ เอส เป็นไงบ้าง วันนี้ปิดดีนะ ปิด ทั้งวันไม่เล่นมาเล่นปิดท้ายตลาดนะ RS นี่ RS อันนี้กราฟหกสิบนะคะ เดี๋ยวกราฟดูกราฟ day กราฟ day เราก็มองว่าวันนี้ปิดดีค่ะ ปิด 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 high ปิด high ท้ายตลาดเลย ถ้าพรุ่งนี้เปิดโดดแล้ววิ่งต่อเนี่ยโอเคเลย แนวต้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ให้แนวต้านสิบห้าบาทกว่า สิบห้าบาทนิดๆ ใครจะ สิบห้าบาทสิบนะคะ เป็นแนวต้านสำคัญสำหรับ RS รอบนี้ แต่ถ้าทะลุรอบนี้ได้นะ แล้วก็แบบถ้ามีแรงแล้วไปไกลนะ RS จะไปขนาดไหน ถ้ามีแรงแล้วไปไกลวัดเลย RS ถ้าทะลุกรอบ สิบห้าสิบ ได้ลุ้น สิบหกบาทสาม นะคะ ก็ใกล้ๆเคียงแนวนี้เนาะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ สิบหกจุดสาม สิบหกสี่ นะคะ ทะลุ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ มาเจอกันแนวนี้ แนวรับ โอ้ ลงมาไม่เยอะละ ถ้าแบบย่อ ถ้าแบบย่อมาก็ สิบสามบาทเจ็ด รับ ไม่น่ากลัว เพราะว่าไซด์เวย์ตรงนี้มานานละ ไม่มีข่าวอะไรแล้วเพิ่งมีข่าว น่าจะไปต่อ เพราะว่าวันนี้มาเต็มแท่ง น่าจะขึ้นต่อ ทดสอบตัวนี้ได้ โอเค หุ้นเบาๆ ไม่หนักมากนะคะ RS ส่วนตัวที่ ส่วน ncap กับ Master เราก็ชอบเชียร์กันมาตลอดนะคะ ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา Master ก็เล่นในยัง ก็ลุ้นแนวต้านที่ สิบหก สี่บาทยี่สิบนะคะ สำหรับ Master เออ ncap ncap สี่ยี่สิบ เป็นแนวต้านนะคะ แถวๆนี้ ถ้าไม่ผ่านก็ย่อลงมาก่อน รอดูงบ ถ้างบดีก็กลับไป ห้าบาท ห้า ห้าบาท หกสิบ เจ็ดสิบ บวกลบนะคะ สำหรับ ncap ถ้างบดีนะ เพราะ คิว สอง งบดี ตอนนี้แล้ว Master Master อันนี้เราก็ลงมาในแถวๆนี้เป็นแนวรับเลยอะค่ะ ถ้าเบรกแนวนี้ได้ ก็คือช่วงนี้มันก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าเบรกได้ก็อีกนิดหน่อยอะอาจจะไปไม่เยอะนะคะ แล้วก็รอย่อก่อนแล้วกัน แล้วค่อยรับดีกว่า ไม่น่า คือตรงนี้มันทำเป็นไส้ มันไม่ผ่านหลายครั้งแล้ว มันอาจจะลงมาก่อน เอาไปว่าดูหน้ามันก่อน ถ้ามันข้ามได้ ก็แปดสาม แปดสอง แปดสามเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นแต่ถ้าข้ามไม่ได้ลงมารอเจ็ดสิบกว่าบาทก่อนแล้วค่อยว่ากัน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า เนี่ยค่ะแนวสวย สบายสบายหลุดลงไปก็ตื่นเต้นนะ ไปทดสอบเจ็ดห้าอีกทีเราก็ตื่นเต้นนะเราว่าอย่าทดสอบดีกว่าเราเจ็ดเจ็ดสองห้า ลงมาแนวเดิมๆแล้วมีคนรับดีกว่าสวยๆ ไม่หลุดเส้น โอเคค่ะหุ้นไม่แรกก็ วันนี้ที่มาเชียร์เป็นเรื่องเป็นราวก็ RS นะคะตัวส่วน ncap กับ Master เนี่ยเป็นน้ำจิ้มแล้วนะเพราะว่าเราตามตลอด เล่น ก็เป็นตัวที่ หุ้นไม่แรกเชียร์ เชียร์แบบเรื่อยๆค่ะเชียร์เชียร์ตั้งแต่เชียร์เล่นตลอดอะไรเงี้ย โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ บางทีมันตลาดมันน่าเบื่อเนาะมันก็หายหายไปบ้างอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะสวัสดีค่ะ